สวัสดีทุกท่านฮะโยผม P KRISAKORN นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรี ID ในเกม Line Ranger หรือสร้างรหัสใหม่เริ่มต้นนั่นเองนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้เป็นบัญชีทดลองนะครับ สามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่จะหา collabo หรือคู่เทพหรือตัวที่เราต้องการนะครับ ก็ ID ไหนที่เรารีแล้วไม่ถูกใจเราก็รีทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะ ก็จะเป็นยังไงแล้วก็มาดูกันเลยฮะ อันดับแรกนะครับให้เราทำการถอดซิมที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ ก็เห็นภาพตามก็อันนี้ก็คือโทรศัพท์ของเราแล้วก็เอาซิมจากโทรศัพท์ อันนี้คือซิมจากด้านหลังนะ เอาออกมานะครับปุ๊บพอเอาซิมออกมาปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าไม่มีซิมการ์ดนะครับ ตอนแรกมันจะมีขึ้นคำว่าบัญชีทดลองใช้นะไอเนี่ยตรงข้างล่างสีดำๆภาษาอังกฤษตรงนี้นะ มันจะไม่มีนะครับ ถ้าใครใส่ซิมเข้าไปอยู่แต่ถ้าถอดปุ๊บมันก็จะมีขึ้นนะครับมันจะขึ้นแน่นอนแบบเนี้ย และก็หลังจากที่เรามีบัญชีทดลองขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะนี่ กดตกลงมาเลยฮะ โอเค นี่นะ แล้วก็สมัครตามมันไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมสร้างเสร็จเลยละกันนะครับ คนดู ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับ ก็เราก็ได้สร้าง ID ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับบัญชีทดลองใช้นะ แล้วก็ผมพูดผิดไปมันยังแจก 20 ตั๋วฟรีอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแจกตอนไหน หรือหมดตอนไหนนั่นเองนะ แล้วเราก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยฮะ หาตัวที่เราต้องการ สุ่มไปเรื่อยๆรัวๆเลยฮะ แล้วก็เพราะว่ามันสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆเลยครับสำหรับใครที่ไม่ได้ตัวที่เราต้องการ ก็สามารถรีแล้วสร้างใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะสำหรับบัญชีทดลองนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้ตัวที่ผมต้องการผมก็รีทิ้งนะ ก็วิธีการรีทิ้งก็คือการ ล้างข้อมูลหรือล้างข้อมูลในเกม Line Ranger นั่นแหละแล้วก็สร้างมาใหม่นะ โอเคครับผมก็ได้สร้าง ID ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยอีก ID นึงแล้วนะครับ ก็รีทิ้งได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ ID ที่เราไม่ถูกใจหรืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่เราก็สามารถรีทิ้งได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สุ่มได้ตัวที่ต้องการแล้วเราก็สามารถแล้วก็แบบอยากได้ ID นี้ไปใช้เลยนะ แบบถาวรหรือเป็น ID หลักของเรานะ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ LINE ได้นะสำหรับใครที่ได้ตัวที่เราต้องการแล้วนะครับ แบบ ถูกใจแล้วอ่ะเพราะว่า ID นี้เป็นบัญชีทดลองเท่านั้นนะครับ ก็สามารถรีทิ้งได้นะ แล้วก็ถ้ายังไม่อยากให้ข้อมูลหายเราก็เชื่อมต่อได้ครับ โดยกดมาที่ฟันเฟืองตรงนี้เลยนะครับ ข้างๆริมขวานะ แล้วเราก็กดเชื่อมต่อนะครับ กดเชื่อมต่อแล้วเราก็จะได้ 30 เพชรหรือ 30 รูบี้ฟรีนะ ก็ผมแนะนำให้การทำการเชื่อมต่อไลน์นะครับ เพราะว่า อันอื่นผมนี่ไม่เคยเชื่อมต่อเลยนะ เราก็ กดบัญชีเชื่อมไลน์ไปนะครับล็อกอินเชื่อมไลน์สำหรับไลน์ที่ต้องเป็นไลน์แบบเพิ่งสมัครหรือไม่เคยสร้างไลน์อะไรประมาณนี้นะ ก็นั่นแหละนะ ให้เรากดไปที่สมัครการใช้งานนะครับ ต้องเป็นเบอร์ที่แบบไม่เคยสร้างไลน์หรือผ่านไลน์มานะหรือว่าเป็นการสร้าง ID ไลน์ใหม่นั่นแหละแบบไม่มีอะไรเลยอะแบบสร้างใหม่เพิ่งสร้างนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรี ID แล้วก็การเชื่อมต่อ ID นะครับ แบบใครที่ได้ตัวที่พอใจแล้วเราก็กดเชื่อมต่อ ID ไปเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนหรือประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพูดติดๆขัดๆหรือแบบไม่เข้าใจอะไรไงก็ถามใต้คอมเมนต์ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ